สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าว
เล่าหุ้นครับผมนะเรียกว่า อี พี พิเศษนะเรามาเจาะลึกเรื่องราวของโรงพยาบาลราชธานีหรือว่า RJH นั่นเอง
จะเป็นยังไงทั้งรายได้กำไรโอ้โหออกมานี่สุดปังเลยทีเดียว
ใช่ครับผมแต่ก่อนที่เราจะพบกับคุณหมอนะฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ ShakeHoon เลยครับผม
แล้วก็หุ้นอินไซด์ด้วยครับ
ครับผมอ่ะเราไปหาหมอสุริกันพร้อมๆกัน
ไปไปกันเลยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับผมแนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับผมนายแพทย์สุรินทร์ ประสิทธิรันครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงพยาบาลราชธานีจำกัดมหาชน โรงพยาบาลเราก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็มีเรามีทั้งหมดสองโรงพยาบาลนะครับคือหนึ่งโรงพยาบาลราชธานี อยู่ ปากทางเข้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กับอีกโรงพยาบาลนึงก็คือโรงพยาบาลราชธานีโรจนะ ก็อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะครับ รวมทั้งหมดสองโรงพยาบาลก็มีประมาณเกือบสี่ร้อยเตียงนะครับนะครับโอเค
อืมครับผม นะเห็นแจ้งงบมาแล้วโอ้โหกำไรกว่าสี่ร้อยล้านบาท นะเติบโตมากขึ้นด้วยตรงจุดนี้
ครับผมก็ก็นี้ก็เฉพาะเฉพาะเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับแต่ถ้ารวมแต่มกราก็กำไรประมาณแปดร้อยเก้าสิบสี่ล้านกำไรสุทธินะครับแปดร้อยสิบสี่ล้าน
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าผมก็มีความภาคภูมิใจนะครับในตัวผลกำไรที่ที่เกิดขึ้นนะครับ
อืมนะเห็นว่าอัตรากำไรขั้นต้นหรือกำไรสุทธิเนี่ยโอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม
นั่นน่ะสิ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบเราเมนเทนได้แบบสูงมากๆขนาดนี้ฮะ
ถือว่าเยอะกว่าหลายๆกลุ่มโรงพยาบาล
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ต้องขอชมเชยพนักงานทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือร่วมใจนะครับในการปรับตัวกับเพราะคือก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งก็คือรายได้ก็ต้องมาจากโควิดนะฮะแต่ในช่วงที่โควิดที่ทางรัฐบาลก็มีการเปลี่ยนกฎกติกาในการเบิกจ่ายไม่ว่าจะเป็น สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ย <coughs> ทางเราก็สามารถที่จะปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนะแล้วก็ความสามารถอีกโดดเด่นอย่างหนึ่งก็คือความสามารถในการควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ความสามารถในการเบิกจ่าย
ครับผม
เราเบิกจ่ายไปเนี่ยก็แทบไม่ได้ถูกตีกลับเลยนะครับอันนี้แล้วก็ <coughs> อีกส่วนหนึ่งก็คือในไตรมาสสองเนี่ย ในเดือนมิถุนากรกฎาคมนะครับก็คนไข้ที่จ่ายเงินเองเราก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับอยู่ในระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ก็เป็นแรงเสริมเข้ามานะครับ
ครับผม อยากให้ทางคุณหมอช่วยเล่าหน่อยว่าจุดแข็งจุดเด่นนะของ RJH เนี่ยอยู่ตรงไหนมีอะไรบ้างครับจุดนี้ฮะ
คือโรงพยาบาลราชธานีเราถือว่าเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ ใหญ่ที่สุดในภาคกลางตอนล่างตั้งแต่ชัยนาทลงมาถึงอยุธยานะครับ
ครับผม
<coughs> แล้วก็ถ้าเทียบกับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วเราก็ถือว่าเราเนี่ย เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็เทียบได้ว่าคู่แข่งของเราเนี่ยก็คือโรงพยาบาลรัฐบาลและโรงพยาบาลเอกชนอื่นก็ไม่มีนะครับแต่ว่าโรงพยาบาลรัฐบาลนั้นก็คือมันก็คนละกลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเป้าหมายเพราะว่าโรงพยาบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาก็รับคนไข้บัตรทองแต่โรงพยาบาลเราไม่ได้รับบัตรทองเราก็รับประกันสังคม ซึ่งขณะนี้ <coughs> รวมทั้งคนไข้สิทธิ์อื่นๆนะฮะสิทธิ์เงินสดสิทธิ์ประกันชีวิตสิทธิ์อะไรนะครับ ถ้าพูดถึงคนไข้ประกันสังคมก็คือขณะนี้เราก็มีอัตราส่วน ในการรับเนี่ยประมาณ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกันตนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งแต่เราก็สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นจุดแข็งอันดับแรกของโรงของโรงพยาบาลราชธานีก็คือเราไม่มีคู่แข่งนะแต่ว่าเราก็ต้องก็คือแข่งกับตัวเองพัฒนาให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องอุบัติเหตุนะครับไม่ว่าที่จะเป็นอุบัติเหตุ หรือว่าอุบัติเหตุทางสมองเนี่ย <coughs> ผมก็ถือว่า เราก็เป็นจุดแข็งทางด้านนี้นะครับเพราะว่าเราวาง strategy ของเราก็คือเราต้องเป็นศูนย์อุบัติเหตุและศัลยกรรมสมองซึ่งเราวางมานานแล้วแล้วก็เราก็ทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้จากอ่างทองสิงห์บุรีซึ่งเขาไม่มี ไม่มี เอ็ม อาร์ ไอ นะครับไม่มี ซี ที สแกนนะครับเขาก็ส่งมาที่เราหมดนะครับ
อืม
นะครับอันนี้เราเราก็คุยง่ายเราก็เป็น เจ้าอุบัติเหตุทางนี้นะครับเพราะว่าเราอยู่ริมสายเอเชียอุบัติเหตุมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
โอ้ใช่ใช่ว่าเราจะเห็นข่าวอะนะออกมาสายเอเชียทั้งเส้นเลยไปจนถึงนครสวรรค์เลยนึกว่าได้นี่จะต้องมาแถวนี้ก่อนเลย
ครับ เพราะเราก็มีศูนย์วิทยุด้วย เอาไว้ติดต่อประสานงานกับพวกรถมูลนิธิรถกู้ภัย
อืม ครับผม
ไว้ในการติดต่อประสานงานในการจะส่งคนไข้หรือว่าโรงพยาบาลที่จะ refer มา เราติดต่อกันได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มาก็มาถึงปั๊บเราให้การรักษาได้เลยเพราะเรารู้ตัวล่วงหน้าว่าคนไข้ประเมินสภาพสถานการณ์แล้วนะครับ ก็ ทางมูลนิธิกู้ภัยก็เราก็ได้รับความร่วมมือที่ดีของอยุธยามีทั้งหมดประมาณสี่มูลนิธิ
อืม
ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ส่งมาที่เราเพราะเราก็ให้บริการด้วยความสะดวกรวดเร็ว
ครับผม เขามีการทะเลาะกันไหมแบบเขาแย่งตัวคนไข้แย่งเคสแย่งอะไรกันอย่างเงี้ย
ของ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 อยุธยาดีครับไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มีสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันดีนะครับ
มีตัวเลขไหมฮะว่าปีปีหนึ่งเนี่ยมูลนิธิเนี่ยมาส่งคนไข้ผู้ป่วยอุบัติเหตุเนี่ยมากน้อยแค่ไหนฮะ
วันหนึ่งประมาณสิบห้ารายครับ
ครับ
วันหนึ่งประมาณสิบห้ารายนะครับ
โอ้ เยอะนะวันหนึ่งสิบห้ารายเนี่ย
นะฮะวันสิบห้ารายครับเยอะ
ครับ
นะเยอะครับ
เพราะส่วนใหญ่ก็มีประกันสังคมด้วย
มีประกันสังคมมีพรบ
พรบอ่า
มีอะไรคือคือเราก็ มีสิทธิ์อะไรเราก็รักษาตามสิทธิ์คนไข้ก็ชอบก็คือก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับ
ครับแต่เป็นเงินสดของภาครัฐนั่นแหละอืม
นะครับอันนี้ ครับครับก็แล้วแต่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็มีศูนย์หัวใจด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งตั้งแต่ชัยนาทลงมาแล้วก็โรงพยาบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราก็ยังไม่มีนะครับเขาก็เราก็ให้การดูแลนะครับ
อืม
ทั้งผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดหัวใจนะครับทำบอลลูนจี้ไฟฟ้าอะไรเราก็ทำได้หมดนะครับอันนี้ก็ถือว่าก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็มีศูนย์ผ่าตัดด้วยกล้องนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า แผลเล็กเจ็บน้อยหายง่ายฟื้นตัวเร็วนะครับเราก็ผ่าได้เกือบหมดเราผ่าผ่าได้หมดนะครับ ไส้ติ่งไส้เลื่อนผ่าตัดมดลูกด้วยกล้องอะไรพวกนี้นะครับผ่าตัดกระดูกผ่าตัดข้อ เปลี่ยนกระดูกเปลี่ยนข้อเราก็ผ่าได้หมดนะครับเขาถือว่าเราก็มีจุดโดดเด่นทางด้านนี้แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเราก็ลงทุนไปเยอะ
ครับ
ครับผม
นะครับอย่าง ซี ที สแกนเราก็เป็นรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดสไลด์นะครับซึ่งก็ ค่อนข้าง ได้ผลเร็วนะครับแล้วก็อ่านได้ละเอียด เรามี เอ็ม อาร์ ไอ นะครับซึ่งในละแวกนี้ก็ไม่มีนะครับรวมทั้งห้องแลบของเราเราก็ลงทุนไปทั้งหมด ประมาณเกือบยี่สิบล้านนะครับแล้วก็ก็เป็นแลบที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับอันนี้
ครับผมแม่คุณหมอเอ่ยเรื่องของศูนย์หัวใจ ศูนย์นั่นศูนย์นี่ล่าสุดมาเนี่ยเห็นว่ามีการแบบจะทำศูนย์รักษามะเร็งด้วย
ใช่
ใช่ครับผมครับ
อ่า ช่วยอัปเดตหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เพิ่งแจ้งตลาดไปหยกๆเลย
เออแจ้งตลาดมาหมาดๆนี่เอง
อืม
ครับผมก็อันนี้ก็เป็นการลงทุนอันใหม่นะซึ่งเราเพิ่งแจ้งตลาดไป
ครับ
ก็คิดว่าใช้เงินลงทุนประมาณสองร้อยสิบล้านนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ย <coughs> คนไข้เนี่ยที่เป็นมะเร็งนะครับ ในแถวอยุธยาสุพรรณปทุม สระบุรี อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทลพบุรีขณะนี้คือต้องไปฉายแสงที่ศูนย์มะเร็งลพบุรีที่เดียว
ครับผม
เพราะฉะนั้นซึ่งก็ค่อนข้างที่จะแออัดคับคั่งนะครับแล้วในขณะนี้คือนโยบายของรัฐบาลก็ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาก็ว่า ไป ไปที่ไหนก็ได้โดยที่คนไข้ไม่ต้องเสียเงินนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ป่วยนะครับซึ่งก็คาดว่าเราน่าจะให้บริการได้ก็คงหนึ่งเมษายนปีหน้านะครับ
อืม
โอ้โอ้ทำไมรวดเร็วขนาดนี้ฮะ
ก็เราซื้อเครื่องไม้เครื่องมือไว้แล้วนะฮะแล้วก็แล้วก็เราซื้อเป็นเครือข่ายนะครับ ก็เราก็ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะนะครับประหยัดต้นทุนไปได้เกือบสี่สิบล้าน
โอ้โห
พอซื้อทีเดียว ซื้อร่วมกับโรงพยาบาลอื่นประมาณ แปดเก้า เครื่อง
อืม
มันก็ทำให้เป็นวอลลุ่มก็ประหยัดต้นทุนไป
มีอีกที่หนึ่งนะที่ผมเห็นผ่านมาก็คือระหว่างทางก็มีโรจนะด้วย
ครับ
คือต้องถามต้องบอกว่าตรงที่สำนักงานใหญ่คือตรงที่อยุธยาเนี่ยกับโรจนะเนี่ยก็ห่างกันไม่ได้มากมายเลยอะไรคือกลยุทธ์ที่เราถึงเลือกที่จะตั้งโรงพยาบาลราชธานีโรจนะ
ที่ที่นี่ อ่าฮะ คือต้องยอมรับนะครับว่าเมืองของจังหวัดพระนครศรีอยุธยามันกำลังขยายไปทางนั้น
ครับ ครับ
นะครับขยายไปทาง ถนนโรจนะที่ผ่านนิคมโรจนะไปทางวังน้อย
ครับ
หมู่บ้านจัดสรรกำลังไปเกิดนะครับแล้วก็ต่อไปเส้นทางนั้นจะเป็นเส้นทางที่จะขึ้น
ครับ
มอเตอร์เวย์สายบางปะอินสระบุรีโคราช
อืม
นะครับซึ่งก็จะห่างจากโรงพยาบาลไปไม่มาก
ครับผม
แล้วขณะนี้เราก็ไปเปิดเป็นอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินตรงจุดนั้นที่ตอนนี้การจราจรก็กำลังแออัดคับคั่ง แล้ว
อืม
พออนาคตก็คือพอมอเตอร์เวย์เปิดเนี่ยถนน ก็จะขยายเป็นสิบเลนนะครับมันคือความเจริญมันไปทางนู้นนะครับเราก็เห็นว่าในเมื่อทิศทางความเจริญของเมืองไปทางนั้น
อืม
ถ้าเราไปเปิดโรงพยาบาลไว้เมื่อเมืองมันเจริญขึ้นเต็มที่ เราก็ให้บริการได้พอดีนะครับก็บริการนะแต่นะครับก็คือเราก็ดูว่า <coughs> ทิศทางการพัฒนาของภาครัฐไปยังไง
ครับ
ความเจริญไปยังไง
อืม
ความเจริญไปมีชุมชนยังไงก็ต้องมีโรงพยาบาล
อืม
นะครับ
โหนอกจากชุมชนแล้วโรงงานอุตสาหกรรมก็เพียบเลยนะแถวนั้น
ครับผม
ครับผมนะก็ก็ถือว่าเป็นนิคมที่ใหญ่ที่สุดในในอยุธยาครับครับผม
ครับใช่ใช่
อืมนะพูดถึงโรงพยาบาลแล้วนะสองที่
ครับ
ช่วยอัปเดตให้อีกสองที่ที่เรากำลังแบบขยายนะไปปักหมุดไปแล้วด้วยตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
ที่หนองแคเราก็เห็นว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพเพราะว่ามันก็ไม่มีคู่แข่งนะครับแล้วก็ แถวนั้นก็มี นิคมอุตสาหกรรมซึ่งค่อนข้างใหญ่นะมีผู้ประกันตนท่านทั้งในนิคมทั้งนอกนิคมน่าน่าจะประมาณทักแสนห้าหมื่นคน
หนู
นะครับแล้วก็ เป็นพื้นที่ที่น่าจะมีศักยภาพทางธุรกิจด้วยครับนะก็เมืองก็กำลังเจริญเติบโต
ครับผม
นะครับแล้วก็ ส่วนโรงพยาบาลคู่แข่งก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลสระบุรี กับโรงพยาบาลเอกชนที่หนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นคู่แข่งเพราะมันห่างกันต้องสามสิบกิโลนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นข้อการนี้กำลังตอกเสาเข็มก็ เสาเข็มเสร็จแล้วกำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นชั้นหนึ่งอะไรเนี่ยครับ
อืม
ส่วนที่บ่อวินก็ กำ <coughs> ลังจะไปยื่น อี ไอ เอ นะนะครับ
ครับผม
ที่บ่อวินก็เป็นพื้นที่เป็น ศูนย์กลางของ อี อี ซี
อืม
นะครับก็คาดว่าจะมีประชากรเนี่ยเข้าไปอยู่ที่นั่นหลายแสนคนในอนาคต
ครับผม
นะครับเฉพาะผมไปเซอร์เวย์พื้นที่มาแล้วเฉพาะเทศบาล ใกล้ๆกับบ่อวินเนี่ยมีประชากรประมาณ สามแสน คนอยู่แล้วนะครับแล้วโรงพยาบาลเอกชนก็ยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปปักหมุดไว้ก่อน
อืม
ปักหลักไว้ก่อนนะโอกาสที่จะเจริญเติบโตไปข้างหน้า มันก็ น่าจะไปได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ
ครับผม น่าเรียกว่าไปทำไปปักหมุดที่ว่าทำเลยังไม่มีใครนะยังไม่มีเจ้าถิ่นนะพูดง่ายๆนะโอกาสของ นะราชธานีก็มีสูงในการทำรายได้นะตรงจุดนี้
ครับแล้วก็ถ้าเรารีบไปเร็วที่ดินมันก็ยังไม่แพง
ครับ
การลงทุนการที่จะคืนทุนมันก็พูดง่ายว่ามันก็มีโอกาสที่จะมันจะคืนทุนได้เร็วนะครับ
อืม
โดยปกติแล้วเนี่ยโรงพยาบาลก็จะมีการซื้อแลนด์แบงก์ซื้อที่ดินเก็บเอาไว้เพื่อในการขยายโรงพยาบาลในอนาคตตอนนี้เรามีโอกาสที่จะ ซื้อแลนด์แบงก์เพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ก็เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็เพิ่งไปดูแถวพนัสนิคมแถวบ้านบึงนะ อ่าก็ไปดูแล้วว่า คือตอนนี้มันก็เป็นโอกาสนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือบางคนก็อาจจะประสบกับภาวะเศรษฐกิจนะครับมันก็เป็นโอกาสของคนที่มีเงินสดนะครับก็ไปดูมาสองที่ ที่อำเภอพนัสกับที่อำเภอบ้านบึงนะครับ
โอ้
เริ่มแตกลายไป
แต่ก็ยัง แต่ก็ยังก็คือคิดว่าภาคตะวันออกเนี่ย เป็นภาคที่มีหนึ่งรัฐบาลก็ไปมุ่งเน้นพัฒนาทางภาคตะวันออกเยอะ
ครับ
งบประมาณก็ลงทุนไปที่โน่นนะครับแล้วก็ <coughs> แล้วก็ดูแล้วก็คือประชาชนอะไรพวกนี้ก็จะเกิดเป็นชุมชนใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ก็คิดว่าภาคตะวันออกเป็นภาคที่มีศักยภาพมีภาระทางเศรษฐกิจค่อนข้างดี รายได้ต่อหัวก็ดูแล้วก็ติดอันดับหนึ่งในห้าของประเทศไทยมาตลอด
ครับผม อืม นะเราเห็นแบบการขยายของนะของ RJH หรือว่าราชธานีเราต้องบอกเลยว่าแหม สองถึงสาม ปีนี้เราวางเป้าหมายของบริษัทหรือว่า RJH นี่เติบโตอย่างไรครับคุณหมอครับ
เราขยายไปในพื้นที่ที่หนึ่งเนี่ยว่าการลงทุนไม่สูง แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราดูแล้วว่ามีศักยภาพที่จะคืนทุนได้เร็ว แล้วก็คู่แข่งก็ไม่มีอันนี้ก็คือเราคือมันยังมีพื้นที่ที่ ให้เราขยายได้อีกเยอะที่ที่มีสามองค์ประกอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราก็เดินไปด้วยความมั่นคง
ครับผม
ก็คือคงไม่ได้ไปแบบ ไม่มั่นคงนะ ไปแบบพอดีพอดีนะแต่ว่าก็คือให้ผู้ลงทุนนักลงทุนที่มาลงทุนกับเราก็ให้ความเชื่อมั่นว่าเราก็ เราลงทุนอะไรทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับแล้วก็ไม่ลงทุนอะไรที่มันเกินตัวเกินไปนะครับอันนี้นะครับ ก็ผมคิดว่านโยบายของเราก็คงจะไป โรงพยาบาลมะเร็งถ้าเราเมษาเราเกิดได้จริง แล้วเราดูศักยภาพแล้ว เราก็คงจะเร่งขยาย
ครับ
เพราะว่าหนึ่งลงทุนไม่แพงไม่เยอะ
ครับผม
แล้วก็คนที่เป็นมะเร็งก็นับวันก็ คือขนาดนี้ทุกที่เนี่ยที่โรงโรงพยาบาลที่ให้บริการฉายแสงมะเร็งเนี่ย
ครับ
มันเกิดคือส่วนใหญ่เป็นโรงพยาบาลรัฐซึ่งมันเกินศักยภาพก็อยู่แล้ว
อืม
อืม
ซึ่ง เท่าที่ผมไปฟังมาคือโรงพยาบาลรัฐเขาก็ยินดี
ครับ
เพราะบางที่เนี่ย ฉายแสงจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยบางที่ฉายแสงถึงสี่ทุ่ม นะ
โอ้
ซึ่งมันก็ suffer ทั้งคนให้บริการทั้งคนไปรับบริการบางคนไปแต่เก้าโมงได้แฉได้ฉายบ่ายสามบ่ายสี่นะครับเพราะคนมันเยอะมากนะครับ
ครับผม
โหเห็นอย่างนี้แล้วคนในกรุงเทพอยากจะวิ่งขับรถมาอยุธยาเลยนะ
นะถือว่าไม่ไกลนะเอางี้นะ
เอ้ยเอาจริงๆไม่ไกลนะเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับในเมืองเนี่ยเราเจอรถติด ก็เป็นชั่วโมง
ครับผม
สู้ขับรถมาตรงนี้ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเต็มที่เข้ามาตรงนี้ได้รับใช้ได้ใช้บริการแน่นอน
โหจากดอนเมืองจากปทุมมาถึงผมเนี่ย
แป๊บเดียว
ไม่ถึงสี่สิบนาทีก็ถึงแล้วมั้ง
ดีกว่าขับรถในเมือง
อืม
นะแล้วก็อีกอย่างก็คือนะคือโรงพยาบาลราชธานีเนี่ย เป็นโรงพยาบาลที่กรมการค้าภายในให้ประกาศนียบัตรมาด้วยนะว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีค่ายาและเวชภัณฑ์เนี่ย ราคาไม่แพงนะ อ่านะเพราะว่าผมเป็นโรงพยาบาลที่ค่ายากับเวชภัณฑ์เนี่ยราคาไม่แพง
อืม
อืม
นะครับ
เรามีแบ่งกลุ่มแบ่งเกรดไหมว่าถ้าเกิดลูกค้าประกันสังคมยาเท่านี้ลูกค้าเงินสดเท่านี้อะไรยังไง
ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราให้เหมือนกัน
อืม
นะครับให้เหมือนกันคือเราก็คิดว่าเขาลูกค้าประกันสังคมก็มันก็เป็นผู้ที่
อืม
จ่ายเงินให้เราอะนะครับเราก็ไม่ได้แบบ คิดว่าก็ ให้การรักษาแบบเท่าเทียมกันนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรากำลังมีฐานลูกค้าใหม่ คือเดิมคือเดิมเนี่ยเราไม่ได้ทำไป ทำสัญญากับกรมบัญชีกลางในการรับข้าราชการ ตอนนี้ผมก็ทำเรื่องไปแล้ว ผ่านการพิจารณาของกรมบัญชีกลางเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วก็เขาอยู่ระหว่าง เสนอทางผู้ใหญ่ของกรมบัญชีกลางลงนามในสัญญานะครับเพราะฉะนั้นถ้าลงนามในสัญญาปั๊บผมก็สามารถที่จะรับ สิทธิข้าราชการ
โอ้
เข้ามาผ่าตัด ผ่าตัดแบบที่ไม่ใช่ฉุกเฉินนะ
ครับ
เช่นผ่าตัดคลอดผ่าตัด
อืม
มดลูกผ่าตัดต้อกระจกโน่นนี่นั่น ซึ่งอ่าผ่าตัดเล็กซึ่งมันก็จะทำให้ผ่าตัดกระดูกสันหลังคือไม่ใช่พวกฉุกเฉิน
ครับผม
นะอันนี้ซึ่งมันก็ผมคำนวณแล้วฐานลูกค้าผมก็จะมีประมาณสัก แปดหมื่น คน นะครับอันนี้ก็จะเป็นฐานลูกค้าใหม่ที่จะเข้ามาเสริมรายได้เข้ามา
โอ้ ครับผม
ที่หลังจากถ้ารายได้จากโควิดหมดไปเราก็จะมีเหมือนเหมือนมีคนไข้เงินสดอยู่ เป็นฐานอยู่ในมือประมาณ แปดหมื่น ถึงซึ่งไม่ว่าสิทธิข้าราชการไหนนะครับ อยู่อ่างทองสิงห์บุรีสุพรรณก็มาใช้ผมได้ ทั่วประเทศไทยใช้สิทธิ์ได้หมด
อืม ครับผมจะเริ่มเมื่อไหร่ฮะตรงนี้ประมาณฮะประมาณ
เออพอเห็นว่าผมตามข่าวไปครั้งสุดท้ายเห็นว่ากำลังเสนอผู้ใหญ่ในกรมบัญชีกลางลงนามในสัญญา น่าจะกันยาผมว่าเขาก็น่าจะจบนะก็น่าจะเริ่ม แจ้งให้ข้าราชการเริ่มทำแจ้งข้อมูลข่าวสารไปนะครับ
โอ้เวลไตรมาสสี่หรือปีหน้าคงได้เห็นแบบหน้าฐานลูกค้าใหม่ๆของ
อืม
ราชธานีเพิ่มมากขึ้นในจุดนี้
ครับเพราะว่าคือ เราก็มาช่วยเสริมในการให้บริการนะครับก็คือเพราะว่าขณะนี้บางทีสิทธิข้าราชการก็จริง แต่ว่าบางทีก็คือมันรอคิวนาน
ครับผม
รอคิวนานอันนี้เราก็มาช่วยเสริมนะครับ
อืม
ช่วยเสริมก็คือ ก็คือกรมบัญชีกลางก็อาจจะเบิกจ่ายเงินส่วนหนึ่ง ซึ่งไปว่าไปที่ไหนไปว่าไปโรงพยาบาลรัฐกรมบัญชีกลางเขาต้องจ่ายอยู่แล้ว แต่ก็ถ้าข้าราชการคนไหนก็คือ เขาจ่ายเพิ่ม เมื่อ add on เข้ามาเพื่อไม่ต้องไปรอคิวแต่ก็อย่างที่บอกโรงพยาบาลผมมันเป็นโรงพยาบาลที่ไม่ได้คิดแพง
อืม
นะครับกรมกรมการค้าภายในเขารับรองมาแล้วนะครับ
ครับผม
ก็คือเราก็ อยู่เราไม่ได้คิดแพงนะครับอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆ
ครับผมนะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังนะรายการ คุยข่าวเล่าหุ้นนะได้เห็นเส้นทางการเติบโตการขยายธุรกิจหรือว่ามีฐานลูกค้าใหม่ๆนะของ ราชธานีหรือว่า RJH เป็นที่เรียบร้อยผมเชื่อว่าแหมใครที่อยากจะถือลงทุนในหุ้นตัวนี้ระยะยาวหรือว่าฝากผีฝากไข้ได้
แต่ระยะระยะสั้นนี่จะมีขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วนะ
เออ
อ่า
วันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองนี้
ครับยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ใช่ไหม
ก็ ยี่สิบสองก็
ยี่สิบสองสิงหาสองบาทต่อหุ้น
ใช่ครับใช่ครับก็คือว่าเราก็
โอ้โหถือว่า
ก็ จ่ายคืนให้กับคนที่เชื่อมั่นซื้อหุ้นเพื่อ คือคนคนซื้อหุ้นนะคนลงทุนก็อยากได้เงินปันผลนะครับ
ครับผม
ครับ
เราก็คิดว่าเราก็ตอบแทนให้นะครับแล้วผมก็คิดว่าเราก็ตอบแทนให้ไม่น้อยนะ
ครับ
ก็ถือว่าคือในเมื่อท่านให้ความไว้วางใจกับเราเราก็ตอบแทนให้ท่านไปโดยที่ เรามีเงินสดพอที่จะจ่ายได้
อืม
ไม่ไม่ใช่แค่พอเยอะเลย
ผมตอบแทนในนี้นักลงทุนที่ถือหุ้นเราก็คิดว่าก็น่าจะพอใจ
ครับ
ครับผมนะอยากให้ทางคุณหมอสุรินทร์มีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนนะครับแล้วก็ผู้ถือหุ้นของ RJH นะครับตรงจุดนี้ครับ
ก็คือ ผมกราบเรียนทุกท่านที่ถือลงทุนในหุ้น RJH นะครับว่าผมแล้วก็ ทาง <coughs> กรรมการบริษัททุกท่านนะครับก็มีความตั้งใจจริงที่จะบริหารงานโรงพยาบาลนะครับให้เติบโตด้วยความมั่นคงนะครับแล้วก็มีผลประกอบการที่คิดว่านักลงทุนทั้งหลายที่น่าพอใจนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าเราเนี่ยลงทุนในทิศทางที่ มีความเสี่ยงไม่มากนะครับทั้งในแง่ของเงินลงทุนทั้งในแง่ของโอกาสทั้งแง่ของคู่แข่งนะครับก็ ผมก็ก็ทำงานเต็มที่นะครับแล้วก็มีอะไรก็เราก็ตอบแทน คือผมถือว่า <coughs> ในฐานะที่ผมเป็นผู้บริหารที่นี่ก็คือต้องรับผิดชอบสามส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือก็ต้องรับผิดชอบต่อผู้ลงทุนให้ได้ผลประกอบให้ได้รับผลตอบแทนที่คิดว่าเหมาะสม แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องรับผิดชอบต่อผู้มารับบริการ ให้เขาได้รับบริการที่ดีแล้วก็คุ้มกับเงินที่เขาเสียไป อีกส่วนหนึ่งก็คือก็ต้องรับผิดชอบต่อพนักงานให้เขามีความสุขกับการทำงานแล้วก็ได้รับผลตอบแทนเท่าที่ เขาน่าจะพึงพอใจนะครับก็สามส่วนนี้เราก็ในฐานะผมเป็นผู้บริหารเราก็พยายามที่จะ balance นะครับให้ได้นะครับก็คงไม่ละทิ้งส่วนใดส่วนหนึ่งทั้งนักลงทุนทั้งพนักงานแล้วก็ทั้งคนที่มาใช้บริการนะผมซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เราก็น่าจะทำได้ดี นะเรื่องร้องเรียนเราก็น้อยนะครับไม่มีนะครับอัตราการคงอยู่ของพนักงานเราก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็โอเคนะครับ ส่วนผลประกอบการส่วนการ ให้เงินปันผลผมคิดว่าเราก็โดดเด่นนะครับในในรอบๆหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
ครับผมนั่นคือมุมมองของหมอสุรินทร์นะถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของราชธานีหรือว่า RJH ผมเชื่อว่าเราฟังกันไปแล้วนะผมเชื่อว่านะเดี๋ยว คราวหน้าเราคงมาอัปเดตกันเรื่อยๆเนาะสำหรับตัวของกิจการของ
อ่าใช่ ใช่
RJH ตรงจุดนี้
นอกจากเป็นคุณหมอแล้วยังเป็นนักบริหารต้นทุนชั้นดีเลย
ก็ก็พยายามพยายาม
ครับผมนะเราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับใน อี พี ข้างหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ